โอมกิ้งกาละกิ้งกือละกิ้งกาละกิ้งกือละกิ้งกา ลำโพงอะไรตั้ง 14,000 มันมีดีตรงไหนเนี่ยแล้วถ้าซื้อไปมันจะคุ้มไหมอะมาเดี๋ยวรีวิวให้ดู อย่างแรกมาดูที่หน้าตาดีไซน์น้องเขาก่อนแล้วกันนะครับผมดูเรียกน้องได้ไหมดูเป็นพี่ใหญ่เบิ่มๆมากเลย <laughs> แบรนด์ AIWA หน้าตาโลโก้เบิ่มๆแบบนี้เลยดีไซน์ดูสวยดูบึกบึนแข็งแรงทนทานมากและมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะบอกเลยว่าอึดถึกทนดุดันแบบไม่เกรงใจใคร <laughs> military grade เลยอ่ะคือลุยกับเราได้ทุกที่เลยอ่ะเผื่อใครจะขึ้นเขาลงห้วยเดินทางไปไหนมาไหนใส่รถกระบะขึ้นไปเอาอยู่วิวด้วยสีตัวนี้ด้วยเนาะสีตัวนี้จะเป็นสีออกแนวเป็นสีเขียวออกดูเป็นกึ่งๆทหารเล็กน้อยแต่จริงก็มีหลายสีด้วยนะครับผมเดี๋ยวยกมาให้ดูแล้วกัน สีขาวสวยมากแล้วคือแผงข้างบนคือแบบเงินเงินไทเทเนียมหน่อยๆนะ มี2สีให้ดูกันแบบนี้นะครับผมทั้งสีเขียวแล้วก็สีขาวเลยนะฮะอันนี้ก็เรื่องของภายนอกดูเท่ดูเอาเรื่องทั้งคู่เลยนะครับแต่บางคนบอกว่าพี่ตั้ง 14,000 ได้ดีไซน์แบบนี้โอเคพอเข้าใจได้แหละด้วยความมันอึดถึกทนต่างๆมันต้องลุยน้ำลุยฝนต่างๆได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เรื่องเสียงล่ะพี่เรื่องเสียงเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆตรงเนี้ยมันจะสมกับราคา 10,000 กว่าบาทไหมอย่างแรกที่ได้ลองกับตัวนี้นะครับเขาได้ตัวของบลูทูธ 5.3 มาเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ๆแล้วล่ะนะที่สามารถรองรับเรื่องของการส่งไฟล์เสียงการส่งเสียงต่างๆที่ลดเรื่องการ delay น้อยลงไปด้วยรวมไปถึงการรองรับพวกไฟล์ต่างๆที่ส่งให้คุณภาพเสียงมันออกมาได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นซึ่งตัวนี้ให้มาไม่ใช่ว่าดีไซน์อึดถึกทนอย่างเดียวแล้วให้บลูทูธรุ่นเก่าๆมาแล้วเสียงไม่ค่อยดีอันนี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวจะหาว่างั้นว่างี้เดี๋ยวลองเปิดเพลงให้ฟังเลยแล้วกัน
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและ
เหมือนแบบว่ากระเดื่องทั้งลูกอ่ะปัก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 อยู่ข้างหน้า <laughs> ซึ่งด้านบนเนี่ยสามารถที่จะปรับพวกการตั้งค่าต่างๆได้เนาะถ้าเป็นด้านขวาของตัวเครื่องนะถ้าเราหันหน้าเข้ามาเนาะจะเป็นสามารถปรับพวกเสียง music ต่างๆกดปุ่มเล่นกดปุ่มต่างๆได้นะครับซึ่งถ้าใครชอบเสียงเบสแบบขอเบสแน่นๆตึ๊บๆตับๆนะครับตัวนี้เขามีโหมดของ super bass ให้ด้วยแล้วเขาก็มีตัวของ DSP ไปให้ด้วยนะครับผมเพื่อ boost เสียงต่างๆเผื่อใครอยากจะเน้นตัวไหนก็ได้นะฮะแล้วตัวในฝั่งของระบบ DSP ตัวนี้เนาะที่ตัวนี้เขามีมาให้เลยเขาจะการ balance เสียงนะครับผมของแต่ละย่านเนี่ยให้ออกมา ฟังดูไพเราะโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมานั่งปรับ EQ เองก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะซึ่งนอกจากฟังเพลงนะครับผมในฝั่งของบลูทูธ 5.3 ที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ถ้าเกิดใครนะครับต่อกับพวก iPhone iPad แท็บเล็ตจอใหญ่ๆอยากไปนั่งดูหนังฟังเพลงได้มิติเสียงดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มเนี่ยก็สามารถต่อได้นะครับผมและเสียงเนี่ยไม่ delay และเสียงก็คือจะตรงกับปากออกปุ๊บพูดปุ๊บออกปั๊บปุ๊บปั๊บออกปุ๊บเลยทุกคนและบางคนบอกว่าพี่ 14,000ต่อบลูทูธไว้ฟังอย่างเดียวเหรอทำอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหม 14,000ไม่ได้แค่นั้นอยู่แล้วครับให้ดูข้างหลังก่อนพอร์ตอย่างเยอะอย่างแรกคืออันนี้คือพอร์ตหูฟังครับเผื่อใครอยากจะต่อฟังมอนิเตอร์ต่อเองได้หรือว่าเสียบไปปุ๊บต่างๆนะหรือว่าพวกแอมป์กีตาร์เสียบตรงนี้ได้นะครับมอนิเตอร์เสียงเพลงเสียงกีตาร์ก็ว่ากันไปและนี่ครับเผื่อใครแบบมี USB เอาไฟเพลงใส่แฟลชไดรฟ์ thumb drive มาเสียบเล่นเพลงได้รวมไปถึงนี่ครับ 3.5 AUX ต่อออกจากมิกเซอร์ต่อออกจากตัวของโทรศัพท์ที่เป็น 3.5 ก็เข้ามาตรงนี้ได้เหมือนกันและอันนี้ชอบมากตัวของไลฟ์มันคือเอาเสียงจากตัวลำโพงครับที่เราเข้ามาปุ๊บอะเอาไปออกไลฟ์ต่อเอาไปออกเป็น 3.5 ต่อได้เอาไปออกเป็น USB-C เข้า live stream ภายนอกเราได้ยินเสียงในไลฟ์ก็ได้ยินด้วย อันนี้คือเจ๋งมากถัดมาอันนี้ก็เป็นในฝั่งของช่องต่อไมค์ครับต่อไมค์ได้พร้อมกันถึง2ตัวหรือจะแบ่งต่อไมค์1ตัวจะเอากีตาร์อีก1ตัวก็สามารถต่อพร้อมกันได้เผื่อใครเอาไปตั้งเปิดหมวกร้องเพลงได้เลยยิ่งถ้ามีคู่กับไมค์ลอยนะบอกเลยว่าโอ้โหเอาเรื่องซึ่งไอ้ว่าเนี่ยเขาก็มีไมค์ของเขาด้วยเหมือนกันเนาะก็จะมีช่องเสียบไมค์เป็นไมค์ลอยแบบนี้ก็เสียบเข้าไปได้เลยหยิบไมค์ขึ้นมาก็เอาไปร้องคาราโอเกะหรือว่าจะเอาไปร้องคู่กับกีตาร์เปิดหมวกก็ได้เหมือนกันนะครับบางคนกลัวว่าอันเนี้ยมีช่องกีตาร์ก็จริงแต่พอเสียบกับกีตาร์แล้วมีไมค์เข้าไปด้วยเนี่ยเสียงมันจะแย่งมันจะปนกันหรือเปล่ามาเดี๋ยวไปลองให้ดูเลยแล้วกัน
มีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน
เป็นไง โอ้โห ต่อกับกีตาร์ร้องพร้อมไมค์เสียงยังดีได้สบายมาก และ14,000หมดแล้วล่ะพี่ลำโพงอื่นก็ทำได้ เดี๋ยวให้ดูปุ่มควบคุมเนี่ยเขาเยอะมาก และแต่ละปุ่มนี่คือดูแบบว่า professional นะ ปุ่มเปิด อันนี้ฝั่งนี้ครับควบคุมไมค์ครับ ฝั่งนี้ควบคุมเสียงครับ แยกกันได้ ไม่ปนกัน บางคนอยากเบาเพลง บางคนอยากเพิ่มไมค์แยกได้ครับ หน้าจอนะฮะบอกสถานะโหมดต่างๆ volume เสียงแบตเตอรี่โหมดบลูทูธอะไรไม่อยู่ หรือว่าโหมดอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถดูได้ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็เป็น control ต่างๆ ในการเล่นเพลง play pause ข้ามเพลงนะย้อนกลับเพลง อันนี้ก็สามารถทำได้รวมไปถึงตัวนี้เนี่ยเหมือนเห็นว่าเขาสามารถจะต่อเข้ากับตัวของคอมพิวเตอร์หรือพวก SSD ได้ที่จิ้มปุ๊บเนี่ยสามารถอัดเสียงทุกอย่างที่ออกมาจากตัวนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นตัวของ rec ตัวนี้ได้เลย แล้วก็สามารถวนกลับมาเปิด loop ที่เราอัดไปแล้วก็ได้เหมือนกันโอ้โหบอกเลยครบเครื่องเรื่องเสียงรวมไปถึงในฝั่งของนี่ครับโหมดต่างๆก็มีให้เอฟเฟกต์ไมค์ก็มีให้ ถ้าใครอยากจะร้องเพราะ Echo ก็สามารถปรับโหมดปรับเอฟเฟกของไมค์ได้อีกต่างหาก ซึ่งมีเยอะมากนะครับ custom 1 custom 2 ในการปรับโทนเสียง และนี่ครับถ้าใครอยากจะร้องคาราโอเกะปุ่มนี้ชัดเจนโดดๆมาเลยก็คือ Voice Cancel ก็คือตัดเสียงร้องออกไปได้ ให้แบบว่าเพลงที่เราหาคาราโอเกะไม่เจอก็จะกลายเป็นเพลงที่ตัดเสียงคนร้องออกไปได้เลย บอกเลยว่าเจ๋งมาก เดี๋ยวลองให้ดูบางคนบอกพี่ โอ้โห พี่พูดอย่างนี้ผมไม่เห็นภาพ มันตัดเสียงร้องออกไปยังไง
คอยนับวันเมื่อเธอจะกลับมา อยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตา
ปรับนู่นปรับนี่ได้อิสระลดเพลงเพิ่มเพลงลดไมค์ต่างๆ ลบเสียงร้องต่างๆ ได้สบายมาก ผมอยากเห็นตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ บางคนก็กลัวบอกว่ามันอยู่ได้นานไหมจะไปเข้าค่ายเข้าแคมป์4วัน 5 วัน 6 วันอย่างเงี้ยมันโอหรือเปล่าตัวนี้เนี่ยได้แบตเตอรี่อยู่ที่ 15,000 มิลลิแอมลำโพงที่เราเห็นกันทั่วไปประมาณสัก 300 400 500 ประมาณนี้นะ อันนี้ 15,000ฮะอยู่กันไปยาวๆ 2-3 วันก็ยังเอาอยู่จริงๆนะอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยกับตัวของ AIWA Comet Bluetooth Speaker ตัวนี้นะครับ กับราคาที่เขาตั้งไว้ 14,000 กับอีก 900 บาท ได้สเปคประมาณนี้ได้ความทนทานขนาดนี้ ได้ฟีเจอร์เข้าลงเข้าไลฟ์อัดเสียงต่างๆ ตรงนี้ได้แล้วได้เลยต่อกีตาร์ได้อีก กับการได้ทุกอย่างแบบนี้ราคา 14,000 บาท ใครเป็นสายเครื่องดนตรี ใครเป็นสายเสียงจริงๆอ่ะสำหรับที่ไอ้มองว่าตรงนี้นะ มันคุ้มค่ากับการลงทุนสักหนึ่งที หรือว่าเราซื้อทีซื้อยาวๆไปเลยนะได้ตัวใหญ่ๆ อยู่ยาวๆถึกๆทนๆไปเลย ต่อยอดอย่างเล่นดนตรี เปิดมงเปิดหมวกหรือว่าไปเปิดกับเพื่อนไปเที่ยวปาร์ตี้บ่อยๆ เราเป็นคนหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็น่าจะคุ้มหน่อยละกันนะครับ คิดว่าสีที่น่าจะเหมาะกับการไปแคมป์เนี่ยก็น่าจะเป็นสีเขียวนะ สีขาวเนี่ยอาจจะเหมาะกับการแบบว่าตั้งเป็นอีกตัวอยู่ที่บ้านปาร์ตี้กับเพื่อน ซึ่งจริงๆในฝั่งของ AIWA ตัวนี้นะครับจะมีลำโพงแบบอีกหลากหลายขนาดเยอะแยะมากมายเลยแบรนด์นี้เขาเด่นในเรื่องของลำโพงอยู่แล้วเป็นแบรนด์ในฝั่งของญี่ปุ่นเนาะยังไงเผื่อใครอยากได้รุ่นอื่นนะฮะก็ลองแวะไปดูได้มีอยู่ใต้คำอธิบายเรียบร้อยเนาะลองเข้าไปดูกันได้เผื่อจะโดนตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวยังไงก็ได้ก็ลองเข้าไปเลือกกันดูก่อนละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงฝากกด subscribe นะครับให้กับ channel อาตี๋รีวิวไปด้วยแล้วกันนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในรีวิวคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ โอมกิ้งกาลากิ้งกือลากิ้งกาลากิ้งกือลากิ้งกา